สวัสดีครับนักเรียน นี่ครูเมธาชมสุวรรณ วันนี้เราจะเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพหนึ่ง หน่วยการเรียนรู้โครงสร้างอะตอม เรื่องสภาพขั้วของโมเลกุลนะครับ โดยตัวชี้วัดที่เราจะใช้เรียนคือ วสองจุดหนึ่ง มห้าทับเก้า ระบุสภาพขั้วของสารโมเลกุลประกอบด้วยสองอะตอมครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเรื่องสภาพขั้วนะครับ ครูขอทำการแนะนำค่าค่าหนึ่งบนตารางธาตุที่เรายังไม่เคยสอนกันก่อน ค่านี้เขาเรียกว่าค่า electronegativity หรือย่อว่าค่า อี เอ็น นะครับ เป็นค่าที่แสดงถึงความสามารถในการของอะตอมในการดึงอิเล็กตรอนเข้ามาหาตัวเองเมื่อเกิดพันธะเคมี ซึ่งในกรณีนี้ตัวที่สูงที่สุดคือฟลูออรีนนะครับ ทั้งตารางธาตุตัวฟลูออรีนจะสูงที่สุด และจะลดหลั่นจะน้อยลงตามหมู่ เพิ่มขึ้นตามค่าแบบนี้นะครับ ทางนี้เพิ่มขึ้นหา F ก็จะมีค่ามากกว่ากัน คราวนี้ด้วยสภาพด้วยทำไมค่า อี เอ็น ถึงมีความสำคัญในการพิจารณาสภาพขั้วก็เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามอะตอมตัวไหนที่มีความสามารถในการดึงอิเล็กตรอนเข้ามามากกว่า มันจะเกิดว่ามันจะเกิดตัวนั้นมีอิเล็กตรอนมากกว่าถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นความสามารถทางความ ต่างศักย์ทางไฟฟ้ามันจะเริ่มเกิดขึ้น นะครับ จากรูปที่เห็นเนี่ยคือเป็นโครงสร้างของน้ำ กับโครงสร้างของไฮโดรเจนซัลไฟด์นะครับ ก็จะเห็นว่าสภาพขั้วของมันมีค่าแตกต่างกันเพราะว่า O เนี่ยมีค่า อี เอ็น สูงกว่า S จึงดึงอิเล็กตรอนเข้าใกล้อะตอมของ O มากกว่า จากที่เห็นนะครับ สภาพแดงๆนี่คือจะเห็นว่ามีสภาพขั้วที่มากกว่า มันก็เลย มันก็เลยถือว่ามันก็เลยโชว์เป็นสีแดงๆเยอะกว่า เพราะว่าตรงนี้อะตอมมันมีความมาก เอ้ย อิเล็กตรอนมันมีความหนาแน่นมากกว่านะครับ สภาพขั้วมันจึงมากกว่า คราวนี้เรื่องของสภาพขั้วของโมเลกุลโควาเลนต์นั้นมันจะแบ่งได้สองกรณีคือ หนึ่ง มีมีขั้วกับไม่มีขั้ว คราวนี้ครูจะสอนเรื่องกรณีไม่มีขั้วก่อน เพราะไม่มีขั้วมันจะแบ่งเป็นอีกสองกรณีครับ คือหนึ่งไม่มีขั้วเพราะว่ามัน อี เอ็น เท่ากัน หรือก็คือมันเป็นอะตอมชนิดเดียวกันครับ อี เอ็น มันเท่ากันเพราะว่ามันเป็นอะตอมชนิดเดียวกันในโมเลกุลนั้น มันจึงไม่มีสภาพขั้ว และถ้ากรณีไม่มีขั้วอีกอันหนึ่งคือมันเกิดจากการหักล้างกันหมดพอดีครับ จากโครงสร้างของมัน คือมันเกิดการดึงแบ่งแย่งกันจนในที่สุดทั้งโครงสร้างนั้นไม่มีขั้วไม่มีสภาพขั้วเหลือ คราวนี้มาดูเรื่องของกรณีไม่มีขั้วแบบ อี เอ็น เท่ากันก่อน อะตอมชนิดเดียวกันเช่น ไนโตรเจนต่อกับไนโตรเจน ออกซิเจนต่อกับออกซิเจน ไฮโดรเจนต่อกับไฮโดรเจนครับ อย่างนี้เนื่องจากว่ามันเป็นธาตุชนิดเดียวกัน เพราะฉะนั้นค่า อี เอ็น มันเท่ากันทั้งสองตัว การที่มันเท่ากันมันจึงไม่มีใครแย่งใครครับ เพราะฉะนั้นการเฉลี่ยของ เอ่ออิเล็กตรอนมันจะมีค่าพอๆกันทั้งสองกลุ่มทั้งสองโมทั้งสองอะตอมในโมเลกุลหนึ่งเฉลี่ยพอๆกันมันก็เลยไม่เกิดเป็นขั้วครับ มากรณีที่ไม่มีขั้วแต่ อี เอ็น ไม่เท่ากันบ้าง ซึ่งเกิดจากการหักล้างกันครับ อี เอ็น ไม่เท่ากันว่าธาตุมันต่างชนิด อี เอ็น มันเลยไม่เท่า แต่ว่าด้วยโครงสร้างการจัดเรียงมันทำให้การหักล้างมันเกิดขึ้น เพราะว่าการมันเกิดการเฉลี่ยจนเท่ากันทั้งทั้งโมเลกุลจึงไม่เกิดสภาพขั้วนะครับ ดูรูปนี้เช่น คาร์บอนไดออกไซด์ C กับ O ตัวนี้ตรงนี้ C C นะครับ ตัวนี้ O ใครอยู่ใกล้ฟลูออรีนมากกว่ากัน ก็ตัว O ถูกไหมครับ ตัว O ออกซิเจนอยู่ใกล้ฟลูออรีนมากกว่า ดังนั้นสภาพขั้วมันจึงดึง ดึงจาก C ไปหา O ดึงจาก C ไปหา O แต่สุดท้ายแล้วถึงดึงก็ตาม มันดึงทั้งสองฝั่งแรงพอๆกัน ดังนั้นสภาพขั้วมันก็เลยหมดนะครับ ต่อไปเป็น บี เอฟ สาม โบรอนไตรฟลูออไรด์ครับ โบรอนอยู่ตรงกลาง ฟลูออรีนอยู่ข้างนอก ด้วยความที่เรารู้อยู่แล้วว่าฟลูออรีนมันมีค่า อี เอ็น สูงที่สุด ดังนั้นเรารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวสภาพขั้วมันต้องมีการดึงอิเล็กตรอนจาก B ไปหา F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  แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจะพบว่ามันดึงทั้งสามแกนทั้งสามฝั่งเนี่ยพอๆกันเพราะว่ามันเป็นฟลูออรีนทั้งหมดนะครับ ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งเกิดไม่ใช่สภาพขั้วมันจะเกิดครับ แต่กรณีนี้คือมันดึงเท่ากันหมดทั้งสามอัน เพราะฉะนั้นมันดึงเท่ากันหมด มันจึงหักล้างกันหมดพอดีครับ จึงไม่เกิดสภาพขั้ว ซี เอช สี่ เช่นกัน C กับ H ใครอยู่ใกล้ฟลูออรีนมากกว่ากันครับ กรณีนี้เป็น C นะครับ หรือคาร์บอน เพราะฉะนั้นสภาพขั้วต้องดึงจะถูกดึงจาก H เข้าหา C ครับ H เข้าหา C แบบนี้ ดึงเข้าหาตรงกลางสีดำๆคือ C อยู่ตรงกลางครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสภาพขั้วมันก็หักล้างกันพอดีเช่นกัน อย่างสุดท้ายครับ ซัลเฟอร์เฮกซาฟลูออไรด์ตรงกลางเป็นซัลเฟอร์นะครับ รอบๆก็เป็นฟลูออรีนเช่นกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวการดึงมันก็จะเกิดการดึงทุกทิศทุกทาง จากหกทิศนี้ดึงเท่ากันหมด เพราะฉะนั้นจึงไม่เกิดสภาพขั้วครับ คราวนี้เรามาดูกรณีเกิดสภาพขั้วบ้างว่าจะเป็นอย่างไร ก็คือ อี เอ็น ไม่เท่ากัน ซึ่งในที่นี้หมายถึงเอออะตอมมันต่างชนิดกันด้วยนะครับ พอต่างชนิดกันแล้วปรากฏว่าโครงสร้างมันอยู่ในสภาพที่หักล้างกันไม่หมด มันก็จะเกิดสภาพขั้วขึ้นมา เช่น เอช ซี เอ็น ไฮโดรเจนไซยาไนด์ จะพบว่า H ถูกดึงโดย C และ C ถูกดึงโดย N นะครับ เพราะว่า N อยู่ใกล้ฟลูออรีนมากที่สุด เพราะงั้นสภาพขั้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตัวถัดมาน้ำครับ H กับ O O มีสภาพมีค่า อี เอ็น สูงกว่า H เพราะฉะนั้นมันจึงดึงมาที่ O ครับ และสภาพก็จะเกิดที่ตรง O แอมโมเนียมครับ แอมโมเนีย N กับ H N อยู่ใกล้ฟลูออรีนมากกว่า H เพราะฉะนั้นเวลาดึงมันจะดึงเข้าไปหา N ครับ สภาพขั้วก็จะเกิดที่ N หลายคนจะสงสัยว่าทำไมเมื่อกี้ บี เอฟ สาม มันไม่ มันก็สามทิศเหมือนกัน เอ็น เอช สาม มันก็สามทิศทำไม เอ็น เอช สาม ถึงมีสภาพขั้วได้แต่ บี เอฟ สาม ไม่มีใช่ไหมครับ ที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าตัวนี้ เอ็น เอช สาม มันเป็นทรงพีระมิด มันมีการนูนขึ้นมา มันไม่ได้เป็นแบนแบบ บี เอฟ สาม บี เอฟ สาม ทรงมันจะแบนสนิทเลยครับ ตัวนี้จะเห็นว่า N มันลอยขึ้นมานิดนึง เพราะฉะนั้นเวลาสภาพขั้วมันชี้มันจึงมันจึงปูดขึ้นมาข้างบนแบบนี้ นะครับ อีกอันหนึ่งคือ ซี เอช ซี แอล สาม จะเห็นว่าคราวนี้มันมีตัวดึง สามตัวแต่อีกตัวหนึ่งมันเป็นตัวให้เห็นไหมครับ H มันจะให้ C แต่ C มันแต่พอ H ให้ C ปุ๊บ C มันก็จะแบ่งให้ ซี แอล อีกว่า ซี แอล คลอรีนเนี่ยมันเป็นมันเป็นตัวที่มี N สูงกว่าตัว C เพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนจึงถูกดึงไปหาพวกนี้มากกว่าครับ ดังนั้นสภาพขั้วที่เราเห็นจะเป็นแบบนี้ มันจะไปป่องที่ ซี แอล และสภาพขั้วโดยรวมจึงจะมีธาตุมีทิศชี้ขึ้นนะครับ นะครับ ให้นักเรียนทำ Google Form ด้านล่างด้วยครับ เพื่อเป็นการแบ่งแยกว่าโมเลกุลไหนมีสภาพขั้วและไม่มีสภาพขั้วบ้าง สำหรับวันนี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ